สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 ครับวันนี้ผมก๊อฟ Catch5 ครับจะมาแนะนำเทคนิควิธีการเพิ่มอีเมลสำหรับการกู้คืนใน Google Account ที่เราควรรู้นะต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆสำหรับคนที่ใช้งาน Google Account อยู่นะครับเพราะว่ามีน้องสอบถามมาทาง YouTube ครับพบปัญหาว่ายืนยันตัวตน 2 ชั้นใน Google Account ไม่ผ่านนะครับต้องการกู้คืนทำยังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดเราไม่เพิ่มอีเมลในการกู้คืนเนี่ยลำบากมากนะครับวุ่นวายเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเราเพิ่มอีเมลสำหรับการกู้คืนนะครับง่ายมากเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหานะครับว่าเอ๊ะรหัสผ่านไม่ผ่านนะครับหรือเข้ายืนยันตัวตนไม่ผ่านเนี่ยเราสามารถส่งนะครับการกู้คืนเนี่ยนะครับไปที่อีเมลสำรองที่เราเพิ่มไว้ได้นะครับซึ่งขั้นตอนในการเพิ่มตรงนี้ทำยังไง ไปชมกันเลยครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการเพิ่มอีเมลสำหรับการกู้คืนใน Google Account ที่เราควรรู้นะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่ใช้งาน Google Account อยู่นะครับเพราะว่ากรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะครับหรือเรายืนยันตัวตนไม่ผ่านอย่างกรณีที่ยืนยันตัวตน2ชั้นไม่ผ่านแล้วลืมใช่ไหมอาจจะเป็นแอปเสียหรืออะไรพวกนี้เราต้องการกู้คืนเนี่ยจะส่งลิงก์ไปที่ในส่วนของอีเมลที่เราตั้งค่าไว้ซึ่งถ้าเกิดเราลืมอีเมลตัวนี้นะครับบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเมลเก่าที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยเราควรจะมาอัปเดตเมลนะครับให้เป็นเมลที่เราใช้งานล่าสุดนะครับเพราะว่าเกิดกรณีที่มีการกู้คืนเนี่ยเราจะได้เข้าไปที่เมลนั้นที่เราเคยใช้งานได้นะครับก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยนะครับใครที่ยังไม่เคยตั้งค่านะครับทำตามเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเข้ามาที่ในส่วนของตัว Google Chrome ครับ Google Chrome นะครับซึ่งพี่ก็ขอทำผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะก็เข้ามาที่หน้า Google Chrome นะครับตัวสมาร์ทโฟนก็ทำได้เหมือนกันนะครับก็คือหลักการเดียวกันเลยก็คือเข้าไปที่แอป Google Chrome นะครับพอเข้ามาแล้วก็มาที่โปรไฟล์ของเรานะครับที่เราล็อกอินไว้นะครับกดเข้าไปครับจากนั้นมาที่หัวข้อจัดการบัญชีครับจัดการบัญชีนะครับกดเข้าไปครับ แล้วก็มาที่หัวข้อข้อมูลส่วนบุคคลครับข้อมูลส่วนบุคคล จากนั้นนะครับเลื่อนลงมาหาข้อมูลติดต่อครับข้อมูลติดต่อแล้วก็มาที่หัวข้ออีเมลครับอีเมลนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็จะพบคำหัวข้อนี้เลยครับอีเมลสำหรับการกู้คืนครับอีเมลสำหรับการกู้คืนเห็นไหมครับ นี่ครับก็เป็นอีเมลที่พี่ก๊อฟตั้งไว้อยู่แล้วนะครับซึ่งนะครับในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนอีเมลหรือยังไม่เคยใช้งานนะครับก็กดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาเนี่ยเขาจะให้ยืนยันรหัสผ่านนะครับในส่วนของเราก็ต้องยืนยันรหัสผ่านว่าเราเป็นเจ้าของนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับก็ให้ใส่อีเมลนะครับซึ่งตอนนี้พี่ก๊อฟเคยใส่อีเมลแล้วนะครับก็จะแตกต่างจากเมนูของคุณนะครับซึ่งให้คุณใส่อีเมลให้เรียบร้อยนะครับอย่างนี้พี่ก๊อฟใส่อีเมลแล้วพี่ก๊อฟต้องการเปลี่ยนอีเมลก็ได้นะครับกดเข้าไปแล้วไปเปลี่ยนอีเมลใหม่ครับ จากนั้นนะครับกดถัดไปครับ แล้วก็เขาจะส่งรหัสผ่านนะครับ6ตัวไปที่อีเมลที่เราใส่ไว้นะครับก็ให้เราเอารหัสนั้นมายืนยันครับ พอใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้มันก็จะเปลี่ยนอีเมลนี้นะครับเป็นอีเมลกู้คืนนะครับกลับไปที่ในส่วนของบัญชีนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ข้อมูลติดต่อครับก็จะเปลี่ยนอีเมลใหม่แล้วครับเป็นอีเมลที่เราตั้งค่าไปเมื่อกี้นะครับเพียงเท่านี้เองเสร็จเรียบร้อยครับซึ่งมันมีประโยชน์เพราะว่ากรณีที่เราลืมรหัสผ่านหรือการยืนยันตัวตน2ชั้นไม่ผ่านนะครับเราต้องการกู้คืนอีเมลนะครับมันจะต้องส่งลิงก์ไปที่อีเมลที่เราตั้งค่าไว้นะครับเราก็สามารถไป กู้คืนอีเมลได้ครับ นี่ขั้นตอนในการเพิ่มอีเมลการกู้คืนใน Google Account ที่เราควรรู้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาแนะนำในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเราอยากสนับสนุนพวกเรานะครับสามารถกด Super Thanks ได้ครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาคลิปต่อไป หรือจะกดติดตามนะครับหรือกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ